ถ้าเรามีอะไรจะต้องแก้ไข จะติดต่อใครได้คะ
ถ้ามีปัญหาเรื่องไหนสามารถติดต่อพี่ได้ตลอดเลยนะคะ พี่พร้อมที่จะดูแลให้ทุกเรื่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
นี่กุญแจนะคะ
อ้าว ฮัลโหลค่ะ พอดีน้ำไม่ไหลอะค่ะ พอจะส่งช่างมาดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวประสานงานให้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ดอกนี้สวยไหม
อืมสวยมากเลย นี่ก็สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แวะผ่านมาทางนี้พอดีเลยค่ะ ก็เลยเอาของมาฝาก นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่อยู่มาหลายปีแล้วยังดูแลดีเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย บ้านหลังนี้มีค่ามากขึ้น เพราะมีคนดูแลไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่อยู่กับเรามาตลอดนะคะ
ขอบคุณครับ